ตัวนี้คือจุลินทรีย์ใช่ไหม
ครับ
ว่าผมมันงงมากนะตอนนี้ผมจะพยายามถ่ายทอดข้อมูลให้ทุกคนเข้าใจเราไปดูกันต่อ
เก็บเชื้อราข้าวมาที่นี่ ใส่ไว้ที่ในกระบะแล้วก็โรยน้ำตาลลงไป1 กิโลกรัมก็ย้ำเพื่อให้น้ำตาลนั้นได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็ผ้ามาผสมเพื่อจะทำ MO2 นี่คือกอง MO2 ของผม
ไม่นะ อ๋อวังกัดแต่เดี๋ยวนี้ให้อ่านเป็ดมา
นี่ ถึงเวลา
ถึงเวลาแล้วเหรอ ไปจัดการมา สวัสดีครับทุกคนผมก้อยพัทลุงนะครับจะพาทุกคนมาดูการเลี้ยงเป็ดของพิการหรือว่าอบต.การในพื้นที่หมู่ 9 ของตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงมันมีการจัดการเรื่องมูลเป็ดที่ทำให้ส่งกลิ่นน้อยที่สุดแล้วก็มีการผลิตน้ำหมักขึ้นมาจัดการพื้นที่การเลี้ยงเป็ดจำนวน300กว่าตัวแกใช้วัตถุดิบอะไรในการทำน้ำหมักและแกจะได้ผลผลิตจำนวนเท่าไหร่แต่ละเช้า จากเป็ด300ตัวนะครับนั่นคือไข่เป็ดนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฟาร์ม เป็ดของพี่การหรือว่าอบต.การนั่นเองนะครับ เสียงดังมากอันนี้คืออะไรนี่
หยวกมัดกับ น้ำตาลเกลือ
นี่ก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เขา จัดตั้งขึ้นมาในชุมชนนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างคอนเทนต์นี้เป็นโครงการที่เลี้ยงหมูฟาร์มเป็นการเลี้ยงแบบแนวธรรมชาติโดยใช้อาหารจากธรรมชาติในพื้นที่ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ทางทิศตะวันตกของคอกเป็ดนะว่าลมมันก็ตีเข้ามาแต่ว่า มันไม่ได้ส่งกลิ่นในระดับที่มันรุนแรงอะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกใช้วิธีไหนในการจัดการเรื่องกลิ่นของขี้เป็ด ทุกคน อันนี้ก็คือผมอยู่ที่หลังโรงเรือนการเลี้ยงหมูของพี่การที่อยู่ติดกับ พื้นที่การเลี้ยงเมื่อกี้ผมยังไม่ได้สังเกตนะครับนี่ผมถามพี่การเมื่อกี้ว่าขี้หมูใช่ไหมแกก็บอกใช่แทบจะไม่มีกลิ่นของขี้หมูเลยนะฮะ แกทำได้ยังไงเข้าไปได้ใช่ไหม โอเค ไปเลยไปเลยไปเลย
มานานแบบนี้แสดงว่ามันกินสมบูรณ์เต็มที่
อันนี้เป็นอาหารอะไรแล้วนี่
อาหารของหมดสัก4 ปี มันเป็น
นี่ ให้หมูกินได้ไหม
ให้กินได้
นี้จริงๆอ่ะผมจะต้องพาทุกคนมาดูการเก็บไข่เป็ดช่วงเช้าด้วยนะฮะแล้วค่อยมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะ มันไม่มีกลิ่นขี้จริงๆด้วย อ๋อ ซึ่งเราทำแบบนี้ทุกวันไหมอ่ะ
ไม่
นานๆสักที่ใช่ไหม
3-4 วัน
นี่คือพื้นที่ที่เป็ดจะไข่ถั่วมัดเลยใช่ไหมปะนี่ฮะแถวนี้มันจะไข่ด้วยใช่ไหม
นั่นเลยครับมัน
อ๋อ
ที่มันเคยจะเป็นลุ่มเป็นลุ่มลุ่มไปนะ
อ๋อนี่เหรอไข่เป็ดมันก็จะอยู่ มันจะไข่ในคอกแบบนี้ถึงมันจะไข่ข้างนอกมาจะผ่านเลยแบบนั้นมีไหม
เคยมันกัน แต่ว่าก็ไม่มากมันจะค่อยติดอย่างนี้เป็ดมันเจอความสะอาดเหมือนกันมันเจอ
อ๋อ
เอง
ต้นทุนในการซื้อขี้เลื่อยบอกว่าเนี่ยมันต่อยอดได้อีกนะครับไอ เนี่ยว่าเราสามารถที่จะกวาดไปเป็นปุ๋ยให้พืชให้ผักขาย ก็ได้ตังค์อีกครับ ไอ้นี่น่าไหมนี่
น้ำ
อ๋อเปลือกไข่เหรอ
ไอ้นี่ ในตั้งนี้คือกระดูกผมเอา ดูกวัวป้ามามอกเป็น จาน
หมายถึงเอามาเผาไฟอะไรแบบนั้นเหรอ
กับป้ามาเป้าไว้จนว่ามันชุกไม่มีไขมัน ถึงกับเอามาตากแดดจะแห้งชนิดถึงกับ จ่าย1 กิโลกรัม กับผสมกับน้ำสาวข้าว10 ลิตร นี่ท่านจะได้ออกมา เป็นแบบนี้
น้ำซาวข้าวนี่เราเอามาจากไหนล่ะ
มันปานี่
มันปนี่ไก่หุ้งทุกวันเหรอ
ครับ
อ๋อไปคอกเหรอ
ก็คนนี้เพราะว่า ไอ้นี่มันจะช่วย ทำให้ลำต้นแข็งแรงแคลเซียมกรดโคลัสมันจะอยู่ในตระกูลเดียวกันไอ้พวกนี้
อันนี้คืออะไรนะ
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวเลยอ่ะ
เลคโตบาซิลัส กินได้กินได้กินได้
ยาคูเหรอ
มันยาคู
นี่คือนมเปรี้ยวจริงเหรอ
ครับ ผมตามมา
ถึง ผสมอะไรมาไง
นมก็เอาน้ำสาวข้าวเหนียวนี่มา6 ลิตร ถึงมาโรยลำซอยลงไป4 กรัม 4 กำมือแล้วก็ตั้งไว้4 วันเพื่อให้มันเกิดการหมักแล้วก็ดูด เอาน้ำจากไอ้นี่ ป้ามาใส่ขวด ป้ามาใส่ที่ใส่นมไปด้วยนมแต่ว่าเขาเลือกใจแล้ว
มันก็คือนมบูดใช่ไหม ประมาณนั้นเนี่ย
ไม่บูดเลยนี่กินได้กินได้
โอ้อะไรทั้งนี้เลย
น้ำมักเกลยป้าไปผสมหมาในสักกินนั้นมันจะเป็นยาระบาย น้ำไอ้นี่น้ำตะกร้าย ยังไงนี่น้ำกระเทียมทำไว้คนกินดองกับเหล้า
แกมีของดีเยอะมากนะครับแล้วไอ้ตัวนี้อันนี้คืออะไร
เหล้ายาดองๆเดี๋ยวลองนี่เดี๋ยวลองผมเลยผมทำเหมือนสะอาดเนี่ย
เฮ้ยจริง
หอมมาจ้ะหอมมาไอ้กิน
เฮ้ยใส่น้องยัง
ไอ้ตาผมล่า
ชิมได้ไหมนี่
น่าจะกินได้นะมัน
เฮ้ย ลองดูครับ
เอาแก้วนี่คือมี
เดี๋ยวนะในนี้มีอะไรมั้งตะไคร้
1 กิโลกรัมเราเตือน2 ขวดปิดว่าไว้แบบนี้1 คืนลุงจะเปิดว่าออก ซึ่งกันใส่เบียร์ลงไป2 ขวด
โอ้
ล้อมโดยน้ำตาล1 กิโลมักไว้
สิวะ
15 วันเลยก็เอามากินได้
แล้ว ต้องชิมแล้วแหละผมว่าเอาไปแก้วจริงๆแล้วมันทำให้เป็ดนี่หว่า นี่ถ้ามาให้เป็ดว่าคนตกลงเอาจริงๆ
เป็ดกันก้นกันกินได้เป้ มันโอม
แต่ต้องเป็ดไม่เมาเหรอ
โม่เลยอะไรแต่ก็วะ
ทุกคน
เขาผสมในปริมาณที่น้อยกันใช่ไหม
แล้วต้องเอาไปผสมไหนเลยนี่เอาไปผสมไหนเลย
ในน้ำในอาหาร เพื่อให้ไปมัน มีสรรพคุณเป็นยาระบาย
มันก็เป็นรสชาติ ขมๆ
พอดีน้ำตาลมันอยู่ข้างล่างมันเร็วไม่ดี
ก็คือสรุปแล้วแกมีของดีเป็นเคล็ดลับที่ผมเพิ่งรู้ด้วยนะเนี่ย accessory แกเยอะมากครับทุกคนเป็นยาบำรุงให้กับหมูเป็ดน่ะ
อันนี้
เลือดลมที่ดีขึ้นนี่เลยล่ะ
วัคซีนน้ำมักผลไม้ เป็นวัคซีนป้องกันโรคทำให้จัด ไม่เครียด
ว้า โอ้ ไม่เกิดภาวะการเครียดก็จะส่งผลถึงผลผลิตให้ผู้เลี้ยง
ไม่มีกลิ่นเลยเห็นไหมว่ามีกลิ่นไหม
มันไม่มีกลิ่นจริงๆนะครับคอกเป็ดทุกคนครับ ถ้าจะให้เจาะลึกในแต่ละตัวเนี่ยผมว่าคงจะต้องผมเองก็ต้องหากระดาษแล้วก็ปากกานั่งจดจดแล้วก็อธิบายให้ทุกๆคนได้ฟังเป็นยาบำรุงโดยที่ปราศจาก สารเคมี อันนี้คือสิ่งที่ดีทุกคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าผลผลิตของพิการอ่ะที่ออกมาในช่วงเช้าๆอ่ะมันจะเป็นยังไงรอติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บไข่เป็ดด้วยกัน ในเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นี่นะ
โดยวิธีการหุงข้าวใส่ลงไปที่ ในนี้ประมาณ1 กิโลเศษๆซึ่งไปตั้งไว้ที่โคนไม้ไผ่ที่มีเชื้อราคาใส่น้ำตาลลงไป1 กิโลกรัมซึ่งก็เก็บไว้ได้มาเป็นแบบนี้แต่วันนี้ยังขึ้น ไม่ถือว่าสุดยอดที่
ซึ่งนี่เอาไปทำอะไร
ไปเรียกนี่เขาเรียกว่าโมกาตาไปเรียกจุลินทรีย์
<laughs> ทุกคนเอาอย่างนี้นะคือเขาเรียกแกมีสูตร MO2 อยู่ผมจะสรุปคร่าวๆขั้นตอนการสร้าง MO2 ของแกกระบะตัวเนี้ย แกบอกว่าต้องหุงข้าวสวยใช่ไหม
ครับ
หุงข้าวสวยใส่ให้เต็มแล้วก็เอาข้าวสวยในกระบะนี้เนี่ย เดินไปที่กอไผ่ แล้วก็ไปตั้งเอาไว้4วัน4วันแต่ว่ากอไผ่นั้นเนี่ยจะต้องเป็นกอไผ่ที่เรามองเห็นว่ามันมีเชื้อราอยู่
ครับ จ้ะ
เราก็ไปตั้งไว้4วันเพื่อที่จะ ให้เกิดเชื้อรา บนกระบะข้าวสวย
ครับ
แล้วเราก็ยกมาเก็บเชื้อรา
ครับ
บนกระบะข้าวสวยนี้เอาไปผสมกับ
ไปโต
ไปต่อ
ติด
<laughs> ยังไม่จบเดี๋ยว
โรยน้ำตาลลงไป1 กิโลกรัม
อ๋อ
กระยำเพื่อให้ น้ำตาลนั้นได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็ผ้ามาผสมเพื่อจะทำ MO2 นี่คือกอง MO2 ของผม